อือหือ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บแซ่บสวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ลิ้นอันกับเสี่ยปุ๊นั่นแหละค่ะวางไปรถ กับยังตอกนะคะพากันเลือก ปลาซิวแล้วเด้อค่ะ นี่กะ นี่ปลาซิวที่เขาเลือกไว้ค่ะนี่เห็นบ่นี่ สดๆปลาสดๆเลยนะคะ อันนี้เขาตำอย่างแน่นี่ยังตอก
มีตะไคร้กับอันกระเทียมครับ
ตะไคร้กับกระเทียมสองอย่างพริก
ครับแล้วก็พริกสด
หอมแดง
หอมแดง
บ่ใส่
เออ
ต้องใส่เด้ต้องใส่ผุนผุนผุนอยู่ข้างไหนเดี๋ยวไปเอาให้
บ่พี่โจบ่มีต้นหอมติ บ่มีกับหอมแดงแทน
เอาอันร้านค้าเบิดตีพี่โจ
แสดงว่าเรา
อ๋อ ฝนตกแม่ค้าบ่ได้ไปร้านค้าเดี๋ยวเอาหอมแดงอยู่ข้างไหนเดี๋ยวลิ้นไปเอาให้
บ่มันรีเทิร์นบ่ได้แล้วคันเฮ็ดไปแล้ว
ลิ้นลืมกดคลิปลิ้นกำลังว่าอยู่ว่ายังต้องออกมาจากวัดแล้วก็เฝ้าขาสัตว์ตัดชีวิต
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ ย ว่าเป็นยังว่าเป็นยังนี่ค่ะ
ตัดต่อเอา
นี่ก็มีนะคะ
หน้าน้ำใจด้วยกันเนี่ย
มี ปลาซิว ปลาเค็งปลาอีหยังเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีข่าไอ หอมแดง ตะไคร้พริกกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กับผักอีตูเด้อค่ะผักอีตูที่ยังตอกปลูกไว้ เมื่อกี้ บ่หลายปันใดลิ้นบอกไปเอามาอีกพี่โจก็เลยไปเก็บมาให้อีกค่ะยังตอกเราปลูกไว้นะคะ นี่หอมนั่นก็เน่าๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นบ่ไปตลาด ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่ นายห่างออกมาจากวัดกับฝ้าวมา เฮ็ดกับข้าวสู่ทีมงานกินเพราะว่าทีมงานนี่อดข้าวเก้ามื้อแล้วค่ะ
อดหน่อยโพดเลยอด3 เดือน กลับมาเดือนแต่กระดูก
นายห่างว่าอยู่มีคนเฮ็ดกับข้าวให้กินนะ โอ้ยังต้องลกเก่งเด้อเลยกับข้าวแซ่บเด้อค่ะเด้อ พ่อกับสาธิตเด้ แซ่บเลี้ยศอกนี่สาธิตกระโทรมาบอกเมื่อกี้เนี่ย
แม่น
พี่โจ้สาธิตโทรมาว่าไง สาธิตทักหาว่าไงนะ
เดาว่าแทนเห็น story ผมที่ไปเอาปลาซิว แทนก็เลย
แทนก็อยากกินอยากได้
สาธิตก็เลยถามไอ้โจได้หลายบ่
สาธิตก็ทักมาหาเสี่ยปุ๊
อยากกินอยากกิน
วันนี้พี่โจก็เลยไปซื้อตะไคร้แม่ค้าก็บ่เอามาจากตลาดนั่นละ ก็เลยได้เข้าไปเอาตะไคร้นำทีมงานไอ้จอนนี่นะคะ สาธิตก็เลยอยากกว่านี้ สาธิตว่าเอามาฝากเนี่ยเขาเฮ็ดหน่อยเพิ่นบอกเฮ้ยบ่หน่อยหรอกเนาะ
บ่น้อย แต่มันเหลือแล้วเสียดายมันกินบ่เบิดเสียดาย
นี่นะคะ ที่นี่ก็เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ มีปลาร้านะคะ ใส่ปลาร้าขวดจะไงปลาร้ารสดี
อืม
ผงชูรส
อืม
เกลือก็ต้องใส่ใส่แต่ปลาร้าหรือว่าที่ใส่อยู่บ่เหรอ
บ่ต้องครับ
อ๋อใส่แต่ปลาแดกน้อยเดียว ใส่เกลือจากน้อยบ่เหรอนี่ละของแซ่บนะคะ
อย่าใส่ร้ายมันสิเค็ม เฮ็ดน้อยๆมันเค็มขึ้นดวงตาว่ะ
ให้แต่หน่อยเค็มๆนะคะ นี่ยังต้องกำลังทำอาหารเกลือทีมงานอยู่นะคะ นี่ ซอยไปเยอะๆค่ะ หอมแดงค่ะซอยไปเยอะๆค่ะหอมแดง ทำความสะอาดหอมอยู่นะคะรักหอมอยู่นี่เพิ่นเมืองก้อนนี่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 มีโตอย่างแน่นี่ อันนี้อีอย่างนี้
อันนี้เขาเอิ้นภาษาอีสานเขาเอิ้น
แมงหน้างำ
แมงกองแขน
แมงกองแขน
เออ
แมงกองแขน
เออ
โอ้นี่เด้อค่ะนี่นี่นี่หมอได้ตายอยู่เนี่ยเอาลง เอาปลาแดกลงค่ะปลาแดก แดกขวดแล้วค่ะจะไงนี่ปลาแดกลงไปแล้วนะคะ
อ๋อ ใส่เยอะแล้วเค็มแล้วก็ เราก็
เอาใส่ผงนัวได้หมดเลย
โอเคใส่แล้ว
ใส่แล้วนะคะอ้าวนะคะ ทีนี้ก็
ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไม่มีตอนใส่หมาข้าว
นะคะตั้งไฟค่ะเอาไฟพอดีค่ะ ปานกลางค่ะปานกลาง มาเบิ่งเชฟยังต๊อกค่ะเฮ็ดเป็นทุกอย่างค่ะยังโสดอยู่เด้อผู้ใดก็เลยผู้ใดก็ได้
เออ
แต่ว่าเราสิบ่เอาดอกเราสิเป็นเจ้าอาวาส วัด <laughs> เอาค่ะมาดูค่ะ
อันนี้คนบ่ได้ครับ
เอาบ่อยคนเลยแม่นบ่
บ่ครับคันคนนี่ปลาสิมุน
อ๋อ เอาแล้วเขาสิไปค้นต่อใดค่ะล่ะ
ก็ต้องคูณ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อ๋อนะคะ
เพราะว่าเราจะ คนไปคนมาบ่ได้มุน เพราะมันเป็นปลาหน่อยมันสิละเอียดเกิน
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคค่ะ
เราต้องเฮ็ดให้มัน
ทีนี้
ปลาว่า
คนได้แล้วเด้อค่ะบัดนี้ค่ะ
ปลาว่าในสุกครับ
ปลาบ่ได้สุกคนได้จ้ะ
คือว่าคนให้เครื่องเขากับปลา แต่หลังจากหม้อเดือดแล้วเราก็คือ คนบ่ได้ ยุติ
อ๋อถ้าหม้อเดือดเนี่ยเขาคนบ่ได้เลยบ่พ่อบับ
แม่นปลามันสิสุก
อืม
เพราะมันเป็นปลาหน่อยสุกแล้ว มันสิซ้ำกันกับตำป่น
อื
<laughs> มันจะบ่เป็นตัว
ม อ๋อนี่เขาคนได้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ อ๋อ
คนแล้วก็ ปล่อยไว้ค่ะ
ปล่อยไว้
ห้ามไปใกล้บัดนี้ อ้าว
ปึ๊บ
ต้องคนอีกไหมเนี่ย
ไม่คนครับ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้ ปล่อยไว้อย่างนี้ แล้วเราก็ปิด
เขาต้องลดไฟบ่
ไม่ต้องลดให้อยู่เลย
ไฟแห้งอยู่เด้นี่เดี๋ยวอันนี้แล้วก็สิได้เอาไปให้ สาธิตกับแทนกกล้วยนะคะ ให้มาเลือกบ่ยอมมาเลือกไว้สาธิตถ้าสาธิตเลือกก็ได้คือสิเป็นตะเบิ่งเด้อวะ
โอ้ย เลือกอยู่สองคืนแล้วผู้นี่
โอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นไม่ต้องไปหาเดี๋ยวสิครับสาธิตมาเลือกเด้อ
เออมือไปเอาคนมาเดี๋ยวคนเลือกเบิ่งเลือกอะไรมือ โดนแท้มืออื่น
เวลาผ่านไปประมาณสัก5 นาทีค่ะโอ้น้ำไม่ต้องใส่เลยค่ะ
บ่ต้องใส่ครับเพราะว่าน้ำปลาสิออกเองเลย
โอ้น้ำ
บัดนี้เราก็รอให้มันแข็ง รอให้น้ำรอให้น้ำของมันแข็งเอง
รอให้น้ำมันแห้ง มันก็ได้ซึมเข้าไปอันนั้นเนาะ
แม่นครับ
เออเตรียมเด้อ
มัน
เขาไม่ใช้ไฟแรงใช่ไหม ใช้ไฟเท่านี้ใช่ไหม
แต่ถ้าได้เตาถ่านแฮ่งสิหอมเนาะ
แม่น เตาถ่านเฮาก็บ่ได้ใส่ไฟแฮงอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาต้องค้างไป มันต้องปล่อยตามกาลเวลาของมัน
ก็สิดูดน้ำ น้ำก็สิซึมเข้านะคะ
มันสิซึมซับในตัวเองมันเลย ถ้าเฮาแปน้ำเพิ่มมานี่ มันสิบ่แม่นการอูหรือว่าการอ้อยอิหยังอะนะ มันสิกลายเป็นต้มไปเลย ปลาก็สิเปื่อยประมาณนั้น
อ๋อ
ก็คือว่าที่เฮาบ่ใส่น้ำ ใส่น้ำของมันเองอะ มันสิโต มันสิแข็งเป็นโตของโตเอง
น้ำปลามันออกมันสิหวานนี่เด้อค่ะ
มันก็สิอยู่ในโต เครื่องก็สิอยู่นำมันเบิด
ซึมเข้าไปนั่น
เออ มันสิอมเองมันเลย มันใหม่
มันใหม่บ่คะ
บ่ใหม่
ใหม่อยู่บ่ โอ้โห น้ำเริ่มงวดเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ โอเคครับ ว่าสันว่า โอเค แล้วก็เปิดฝาใส่โลด รถลิ้นเปิดกล้องแทบที่บ่ทัน <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อย โรงเรียนจีน แล้วเราก็ปิดฝาไปอีกรอบนึง เบิ่ง โอ้โห เรียบร้อย สวยงามค่ะ หอมหอม ลิ้นจะบอกให้ว่าหอมมากเลยนะคะ หอมมากเลยอ่ะ ขออนุญาตเขี่ยดูได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เขี่ยดูได้ไหมคะ
เขี่ยได้
เอาไปให้สาธิตเนี่ย สาธิตบ่มีรถมาเอาว่าซั่นว่า
เอาเนี่ยไปใช่ละ
เอาเสี่ยปุ๊ เดี๋ยวให้เสี่ยปุ๊มาเอาบ่ หรือจังใด หรือว่าโทรนำ
ชิมเลยเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลยเด้อค่ะ โอ้
อย่าเป่าเด้อ คันมักฮ้อน
โอ้โห หอมมากเลย หอมหอม ข้าวเหนียวมันจ้ำจากบาทได้จังเนี่ย โอ้ย ชิมกันนะคะเด้อ
พี่ได้เอาปุกปลาแดกตรงนี้เลยนะครับพี่
ในบ้านพี่โจ้
จำไม่ได้กระปุกไหนก็ไม่รู้
ขมอมลอมหน่อยนึง แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บแฮง ลิ้นจะบอกว่าแซ่บมากค่ะ แซ่บมาก ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ
เอ้า พี่ลินเติมใหม่เหรอเนี่ย
แซ่บ โอ้ ค่ะ ปาด นี่ค่ะ โอ้ย อยากให้เอฟซีได้กินนำเด้ค่ะ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บคักแซ่บนี่
แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ พี่เด้อ คำเข่า มันฮ้อน อ๋อ ลืมพริกโดด ลืมพริกโดด ปลา
ซิวเอาตัวนี้
พริกโดด
มันแข็งไปทุกอย่าง ขึ้นมา
นี่ ไปยังไง
ปลาค่อน้อย
แซ่บ หอม กินเผื่อเด้อค่ะ อุ้ย ผักอีตู่ อร่อยมาก หอมผักอีตู่ ลาไปก่อนค่ะ มือกล้อง เพิ่นสิเอาไปให้สาธิต
กินก่อนมื้อนี้
ให้มือกล้องชิมเนี่ย
กินก่อนสาธิตบ่
แซ่บจังได้เข้มแท้ที่ว่าอีก
แซ่บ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 
ลองเอาบ่เข้มไปแล้วกัน
ขอบคุณยังต๊อกนะคะ ที่ปรุงนะคะ ที่ปรุงให้กินเด้อ ที่เฮ็ดให้กินนะคะ
ขอบคุณผัวได้เป็นหยัง ผัวเป็นคนไปใส่อะ
ขอบคุณเสี่ยปูนะคะ ยำตรงกับยังต๊อกนะคะ
เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเบิดมื้อ
แซ่บหลายค่ะ ขอบคุณผัวมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชิมได้ไหม
ขอบคุณสาธิตนะ เอ้ย ไม่ใช่ ขอบคุณ FC นะคะ ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย